มีบาร์เล็กๆ ที่ถ่ายรูป ที่นั่ง นะคะ น่ารักมาก สีน้ำสวยมากแล้วก็เศษขยะเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ดูสิ เศษไม้ เศษพลาสติก นิดหน่อย จ้าทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดเพียนแล้วนะคะ ทะเลสวยมากเธอดูสีดิ โอ้ นางแบบ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปให้นางแบบเขาก่อนนะคะ
ยืนขึ้นก็เห็น
สวยเลิศแต่ยืนตรงนั้นนะยิ่งสวย
ทุกคนจุดชมวิว สวยมาก
ฝน
น้ำใสมาก
เอาคนละลูกไปยืนตรงนี้
เออเดี๋ยวนะ สวยมากเลยค่ะ
เอากล้อง เอามา
สวย โอ้ my god ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หาดตายายค่ะ นี่คือทางลงไปนะคะ สวยมากเลย ดูสิ โอ้โห สวยมาก ด้านข้าง อะไรหรอ อะไรหรอ โอ้ยหมาน้อย
อย่าพูดเยอะน้องจะนอน
โอ้ยดูสิเนี่ย น่าเอ็นดู
น่ารักอ่ะ
อ๋อ น่ารักอะไรนอนไม่สนใครเลย
เธอเอากลับบ้าน
แม่บอกตามสบาย
เราไปฝั่งนู้นสวย
หอยเม่นจ้ะเราไปใกล้มันมันใจนี่ไหมอ่ะ ว้าย มันจะพ่นหนามใส่ไหม ไม่อ่ะ ใครอยากช่วยก็ช่วยเด้อ อุ้ยนั่น ตัว แหลมแหลมเนาะ
ไม่เอาไม้ไปเกี่ยวมันนะมันเดี๋ยวเผื่อมัน
เออ
เป็นอะไรไปไหม
ค่อยไปนะลูก ค่อยไปนะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดตายายค่ะ คนเยอะมากๆเลยเขามาดูพระอาทิตย์ตกดินกัน สวยไหม นู่นให้ไปดูทางนู้น แล้วก็กระบองเพชรเยอะมากๆเลยค่ะ ทางเดิน เห็นไหมคะ เธอดูต้นกระบองเพชรดิ โธ่ โธ่ my god แต่ หลังจากนี้นะคะพระอาทิตย์ตกดินเราจะไปนั่งชิลกันแล้วนะคะ กินข้าวนั่งชิลทริปของเราวันนี้ ประมาณนี้
ไปแล้วโชคไปแล้วเปล่าเขาถือกล้องเขาไม่ชอบถือกล้อง โชคมาแล้วไป
โชคยังอยู่เหมือนเดิม ดีๆก็คันขึ้นมา
ค่ะ
นี่ไงพี่ก็แดงเนี่ย พี่คันแสบๆเนี่ยตรงเนี้ย
Put your hands up! Put your hands up! Put your hands up! เออเออเออเอา
แค่เธอไม่รังเกียจกัน พาเขามาด้วยเลย มาคุยกันแบบเปิดเผย เรื่องเธอกับเขานั้น มีคำถามเดียวที่อยากจะถามว่าเขาสมควรแค่ไหนกัน เข้ามาแย่งเธอจากฉันก็ที่ของเขาลืมให้มาเจอใครเธออย่าลืม เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกัน